นะครับเดี๋ยวเราขึ้นมาดูข้างบนกันครับ เจ้ารถบด CAT นะครับ นี่ครับเก้าอี้มันดีมากนะครับ <laughs> ผมนั่งเมื่อกี้นี่ครับเวลานั่งนะครับ มันโอ้จะทำยังไงให้เห็นนะเวลานั่งมันโอ้ยมันเนี่ยครับมันอย่างเงี้ยเนี่ยว้าวมันเท่มาก โอ้โห มันดีมากครับมันดีมากมันนุ่มมากครับเก้าอี้ของเขานะครับ นี่ครับแล้วก็ โอ้เข็มขัดใช้ได้นะครับ นี่ตึกตึกตึกอยู่นะครับ ว้าวเข็มขัด นิรภัยก็ใช้งานได้เป็นปกติ ทุกอย่างใช้งานได้เป็นปกตินะครับเพราะว่ามันเป็นของใหม่จริงๆนะครับ นี่ครับ เจ้ากุญแจ อ๋อสวยงาม นี่เป็นชุด control ด้านขวามือนะครับ ควบคุมเนี่ยครับเป็น ระบบกระแทกไม่กระแทกเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงหน้าเอียงหลังมีแล้วก็มีเกียร์เต่ากับเกียร์กระต่ายนะครับเหมือนรถแทรกเตอร์นะครับว้าว โอ้ครบครันครบครัน นะครับ ได้ไปก็เอาไปทำงานเลยนะครับไม่ต้องไปซ่อมไม่ต้องไปอะไรแล้ว นะครับกับชั่วโมงแค่ 1,600 นะครับ แล้วพวงมาลัยก็โอ้โหอย่าง super power นะครับ คล่องตัวมากนะครับเห็นหนักๆอย่างนี้ 12,000 กว่า กิโลนะครับจำนวน น้ำหนักตัวของรถบดบี้คันนี้นะครับ โอ้แต่ว่าคล่องตัวมากนะครับ โอ้เลี้ยวได้ดั่งใจ นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ แต่ชอบไอ้ตัวนี้ นะครับไอ้ตัวกระแทก <laughs> โอ้ไอ้ตัวชุดเนี้ยกระแทกอ่ะ โอ้มันกระแทกแบบรุนแรงมาก นะครับดินแน่นตึ๊บเลยนะฮะ ว้าวพญานาคเดือดร้อนกันเลยทีเดียวนะครับ ก็โทรมานะครับ 0623527789 นะครับเปิดที่ 1.8 ล้านบาทเท่านั้นนะครับโอ้โหถ้าเทียบกับประสิทธิภาพแล้วราคาถูกกันไปเลยทีเดียว นะครับ โทรด่วนเลยโทรด่วนเลยนะครับใครโอนก่อนก็ได้ก่อนนะครับ เราคลิปนี้สวัสดีครับ